เช้าวันนี้นะครับที่ไทเปเรากำลังจะเดินทางไปสถานี Fulong นะครับ เพื่อไปปั่นจักรยาน เข้าอุโมงค์ทะลุมหาสมุทรแปซิฟิก เดี๋ยวเราจะต้องนั่งจาก Ximen Station เข้าไทเป Main ก่อนนะครับ แล้วก็ไปจองตั๋วรถไฟ ที อาร์ เอ เพื่อเดินทางไปสถานี Fulong เดี๋ยวมาดูกันครับว่าที่สถานี Fulong เนี่ยเราจะปั่นจักรยานกันยังไงบ้าง เข้าสู่สถานีไทเปเมนนะครับไถเป่ยเซอร์จ้านะครับ ผู้คนมากมายก่ายกองไปหมดเลย อันนี้เราอยู่เมืองหลวงของแท้แล้วครับ คนเยอะมาก เรากำลังจะเดินทางไปสถานี Fulong นะครับ เพื่อที่จะปั่นจักรยานเข้าอุโมงค์ Caoling ที่จะไปโผล่ที่ มหาสมุทรแปซิฟิก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่มหาสมุทรแปซิฟิกเลยครับ ถึงสถานี Fulong แล้วครับ
Maybe some some road have a this outside because it's berry, you just inside.
โอเค
It's really okay.
โอเค
Yeah. Remember two point. We are here just by ten minutes in your right. North your right have a tunnel across the tunnel. And then please we just across the tunnel by the left.
Across.
And at this point have a bike way, you just twenty-one kilometer, have a seven different ocean view. If you find a toilet, you one way. You just across the tunnel find the left. You know what I mean?
อืม อืม I know.
Okay. <laughs> I, I worry about if you're riding over there, it's really dangerous.
โอเค โอเค
Okay. I just across the tunnel, turn left. You will find seven different ocean view. And today I don't give you time limit. You don't worry about one hour, one hundred. You just relax and have fun.
อืม
Okay.
โอเคเชี่ย
Yeah.
ตอนนี้กำลังปั่นไปอุโมงค์ Caoling นะครับ ก็จะมีบ้างบางสมาชิกบางท่านเนี่ยก็เอาจักรยานธรรมดานะครับ ส่วนผมเนี่ยก็เน้นเป็นเอาจักรยานไฟฟ้าดีกว่า สบายๆนะครับ ลมเย็นๆ เพราะว่าถ้าเอารอบจริงๆเนี่ยประมาณใช้เขาบอกใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง เราก็เลยอ่ะประหยัดเวลาโดยการฟ้าไปดีกว่า แต่ว่าอะไรสมาชิกหลายๆท่านก็ ใช้จักรยานปกติ มันก็ยังมีเนินเขานะครับ มีขึ้นมีลงนะครับ ก็ดูทดสอบแรงขากันไป ตอนนี้เราปั่นมาถึงอุโมงค์แล้วนะครับ อุโมงค์เนี่ยมีระยะทางประมาณสองกิโลเมตร นี่คืออุโมงค์ Caoling ครับ เป็นไงฮะ สดชื่นชุ่มชื่น เดี๋ยวเราลองจอดรถหน้าอุโมงค์ดูนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาภายในอุโมงค์แล้วครับ อุโมงค์นี้ยาว สองกิโลนะครับ เรากำลังจะมุ่งหน้าสู่มหาสมุทรแปซิฟิก โอเค ทางรถไฟเดิมหน่อยเนาะ ตรงพื้นนี่เหมือนเป็นลายของแบบทางรถไฟนะ ก็ เย็นมาก เราสามารถปั่นตรงกลางได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครสวนมา เดี๋ยวพอเขาสวนมาเราค่อยหลบด้านขวานะครับ เพราะว่าที่ไต้หวันขับรถชิดขวากัน อันนี้ไม่รู้เป็นรอยต่อของจังหวัดฝั่งนี้กับฝั่งโน้นหรือเปล่านะครับ เราอ่านไม่ออกปะเดี๋ยวเรายังมีภารกิจไปต่อครับ เพราะอุโมงค์มันยาว สองกิโลเมตรครับ เดี๋ยวเรากำลังจะทะลุปลายอุโมงค์แล้วนะครับ เส้นสุด สองกิโลเมตร อุโมงค์ Caoling ข้างหน้าเราจะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วนะครับ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของปี สองพันยี่สิบ มีแสงสว่างแล้ว ยูฮู สุดเชื่อง
เจ๋งดีเนาะในอุโมงค์อ่ะ
รู้ว่ามีของกินใช่ไหมลูก แหม มากันใหญ่เลยนะ
จะลงไปไหนอะลูก ไปเที่ยวไหนกันไปเที่ยวไหนกัน
ไส้กรอกหมูครับไส้กรอกหมู เดี๋ยวเรามาดูไก่กินหมูกัน เอ้า เออ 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 ไก่กินหมูครับ ไก่กินหมู เฮ้ย เดี๋ยวเจอต่อ นี่นะครับ เส้นทางปั่นนะครับ เลียบมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ โอ้โห คลาสสิกมากๆ เราทะลุอุโมงค์ Caoling ออกมาแล้วนะครับ สู่ความเวิ้งว้างของมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ เดี๋ยวเราจะปั่นไปตามเส้นทางนี้เลียบมหาสมุทรแปซิฟิกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะวนกลับไปที่สถานี เจอกันต่อครับ แม่เขินเด็กเลยเนาะ เด็กปั่นจักรยานเราใช้จักรยานไฟฟ้านี่เป็นทางปั่น จริงๆตรงนี้เป็นสถานี Fulong ถ้าใครจะมาเนี่ยก็ให้นั่งรถไฟออกจากไทเปเมน สถานีไทเปเมนมา แล้วก็ลงที่สถานี Fulong พอลงสถานี Fulong เนี่ยไม่ต้องกลัวครับหน้าสถานีเนี่ยก็จะมีจักรยานร้านจักรยานให้เช่าเต็มไปหมดเลย เราก็แล้วแต่สะดวกเลย อยากจะเช่าไฟฟ้า หรือว่าอยากจะเช่าจักรยานออกแรงปั่นกันปกติก็แล้วแต่ สุดทางที่อุโมงค์นะครับ แล้วก็จะมีทางจักรยานเนี่ยปั่นเลียบทะเลไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะไป สู่จุดที่เขาแนะนำว่าเป็นจุดชมวิวของที่นี่นะครับ โอเค
ตอนนี้จะเป็นว่ายน้ำแทน
อ่า นอกจากเราจะพาทุกท่านมาปั่นจักรยานแล้วนะครับ เรายังพาทุกท่านลุยป่าลงไปด้วยนะครับ ดู เส้นทางการเดินป่านะครับ ระวังลื่นนะจ๊ะ
แบกกิวแบกกิวจะเดินตัวเอียงๆไปดิ
จักรยานไฟฟ้าสองคัน จักรยานธรรมดาห้าคัน อันนี้เป็นทางโค้งรอบเขาติดทะเล มุ่งหน้าสู่ท้องทะเลนะครับ คลิปนี้อาจจะมีเสียงลมปนเข้าไปเยอะมากนะครับ อากาศสิบกว่าองศา ซ้ายเป็นเขาขวาเป็นทะเล เลนปั่นจักรยานอย่างดีนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ารถจะเข้ามาเบียดเรา ปั่นกันไปเย็นๆ ชิลๆ แดดล่มๆ แม่ อะไรมันจะเวลี่กูดขนาดนี้ อ้าวไป นี่ครับหันหน้ามาเลยครับจ่ายครับ ยูฮู
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
ปั่นริมทะเล แม่ เดี๋ยวว่าปั่นเลยเอาไฟฟ้าเอาจักรยานไฟฟ้าเอา
นั่งเฉย
เฉยๆโอเคลมเย็นๆสบายๆครับ
ไม่รู้ใช่ไหมว่าขึ้นเนินใช่ไหม ๆรู้ ไม่ได้
โอ้โห วิวนี้ครับผม สุดยอด โอ้โห ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง
อันนี้จุ 没有这么多，ไม่หมดอ๋ออ๋อเขาเขา พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
ร้านอาหาร local ที่สถานี Fulong นะครับ สั่งไม่เป็นนะครับ ก็เห็นร้านเขามีรถเข็นเปิดอยู่ แล้วก็มีเส้นหมี่บะหมี่อะไรเงี้ย ก็เลยลองถามเขาว่าพูดภาษาอังกฤษได้ไหม ก็ไม่ได้เช่นเคย ก็โอเคก็เอาคำศัพท์บางคำที่เรามีภาษาจีนก็ใช้ใช้ไปให้หมด จะจูโล่จะหยางโล่จะเมียนจะอะไรก็ว่ากันมานะครับ เราก็ได้อย่างนี้มากินครับ เป็นบะหมี่น้ำนะครับ แต่น้ำที่นี่มันก็จะเหมือนน้ำกระเพาะปลานะครับ อืม จะใส่จิ๊กโฉ่วมาด้วย มีรสเปรี้ยวๆ หมู หมู อืม แล้วเดี๋ยวเราใส่ รากเจี้ยวเข้าไปเพิ่ม น่าจะอร่อยขึ้น เจอกันมื้อต่อไปนะครับ จบแล้วครับ การปั่นที่อุโมงค์ Caoling แล้วก็วิ่งรอบทะเลรอบเกาะเลียบทะเลไปนะครับ เราปั่นไปทั้งหมด ยี่สิบสอง กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณสัก สาม ชั่วโมง แวะถ่ายรูปชมวิวไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรากำลังมารอรถไฟเพื่อกลับไปที่สถานีไทเปเมนนะครับ รถไฟมา สี่โมงสิบสอง นาที
ภาษามันมันไม่ใช่เป็นทางการอ่ะ
เนี่ยครับ น้ำซุปอันนี้เนี่ยแหละครับ เป็นส่วนสำคัญทีเดียวเลยนะครับ ของชาบูอาม่า สูตรของที่นี่นะครับ ที่นี่เขาก็จะมาผัดเองให้ อย่าไปผัดเองนะครับ อาม่าเจอนี่อาม่าตีมือเลยนะครับ กลิ่นเสื้อผ้าถึงรันจวนนะฮะ แนะนำให้มาร้านนี้เนี่ย ให้เปลี่ยนเสื้อผ้าเก่ามาก่อน ทุกอย่างจะลงไปผัดหมดนะครับ บาย ทุกอย่างจะถูกผัดรวมลงไปก่อนนะครับกึ่งดิบกึ่งสุกเดี๋ยวเนี่ยแล้วค่อยเทน้ำซุปตามลงไปนะครับ อันนี้เป็นร้านชาบูที่เราค้นพบมาตั้งแต่มา Snap Life ครั้งก่อนนู้นเนี่ยแล้วเราก็
ประเทศไต้หวัน
<laughs> เนี่ยฮะแล้วก็ผัด นี่แหละ
ไม่มีการหั่นครับ เราจำที่
นี่แหละไอ้น้ำซุปสองถ้วยนี่แหละ ตัวสำคัญเลยแหละเออ หัวเสือหัวเสือ ชาบูอาม่าเป็นชื่อเรียกที่เราเรียกกันเองนะครับตอนที่เรามาไต้หวันครั้งก่อนๆเราพักโรงแรมแถวๆใกล้ๆเนี้ยเราก็มากินชาบูอาม่าเนี่ยสี่คืนเลยอยู่สี่คืนกินทั้งสี่คืนอาม่าปิดตีห้าแล้วก็กินจนตีห้าจนอาม่าไล่ออกจากร้าน จริงๆชื่อร้านไม่ได้ชื่อชาบูอาม่าแต่เราเรียกกันเองว่าชาบูอาม่าที่นี่ไม่ใช่ชาบูหม่าล่านะครับแต่เป็นชาบูน้ำซุปปกตินี่แหละแต่อร่อยมากอันเนี้ยถ้าใครมาไทเปเนี่ยที่ผมแนะนำแผนที่ให้เลยเดี๋ยวมาดูนะครับ
ไม่ไม่เนี่ยหมูหมู
ถ้าจะไม่ทันเพื่อนแล้วนะดูนะ
จะไม่ได้ดูแล้วครับ
อันนี้เนื้อก่อนนะครับ
มันเดือดหนักมากเลยอ่ะ เอาปล่อยเล้งลงเลยดิ
เนื้อนะครับเนื้อ
ได้อยู่ที่มดอยู่ที่
น้ำจิ้มที่นี่เหมือนเดิม เจ็ดแปดอย่างแล้วก็ต้องผสมเอาเองนะครับแต่ของผมก็มีมีวิธีผสมของผมแล้วล่ะแล้วแต่ชอบของใครของของของมัน
ดาต้องให้ถ่ายคนสั่งน้ำจิ้ม
อืม อร่อยนะครับ เหมือนเดิมป่ะ อ่ะเราก็ขโมยตั้งโอเพื่อนมา
เอาเลยไหมนะทั้งต้นเลยไหม
เราขโมยตั้งโอเพื่อนมา
บ้านเราเรียกเต้าโห กินดิบกินแบบอาหารเวียดนาม
รสชาติยังไว้ใจได้อ่ะดูครับนุ่มนับนุ่มนับ
ดูเพื่อนลุมครับ
มัวแต่รีวิวไม่ทันเพื่อนแล้วครับ <laughs>
หนุกอ่ะ
ปิดท้ายคลิปด้วยอย่างโล่อย่างโล่คือเนื้อแพะ นะครับคนไม่ชินเนื้อแพะอาจจะมันจะมีกลิ่นนิดหน่อยนะครับลองดู อืม มีกลิ่นแพะดิอร่อยดิ แล้วเดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นครับ